สัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษาไทย ในรูปแบบเรียลิตี้ที่มหาวิทยาลัยในเมืองต่างๆ สิบแปด แห่ง ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ไปดูกันว่าเด็กไทยตัวเล็กๆ ใช้ชีวิตการเรียนในประเทศมหาอำนาจกันอย่างไร ติดตามชมได้ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีค่ะ
รายการ Focus Abroad ช่วงตะลุยอเมริกา ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม ทาง Mango ที วี และทาง Nation Channel เริ่ม สิบแปด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป